สวัสดีครับผมวสันต์อุปฐานานะครับครูฝึกขับขี่ปลอดภัยประจำศูนย์ Honda สกลนครนะครับ ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี พ่วงแบตเตอรี่นะครับผมในกรณีที่แบตเตอรี่รถ มันหมดนะครับผมก็เบื้องต้นนะครับก่อนที่จะพ่วงแบตเตอรี่เราก็จะมีอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการพ่วง ตัวนี้จะเป็นสายพ่วงแบตเตอรี่นะครับผม สายพ่วงแบตเตอรี่นะครับจะมีอยู่2สีนะครับผม ครับ ก็จะมีสีแดงตัวสีแดงจะเป็นไฟขั้วบวกนะครับผม ส่วนตัวสีดำนะครับตัวสีดำก็จะเป็นไฟขั้วลบครับผม ก็ผมมีอีกอย่างหนึ่งคือวิธีแนะนำซื้อไอตัวสายพ่วงแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับแนะนำให้ซื้อตัวที่มันเป็นสายใหญ่ๆสายตัวนี้นะครับผมเพราะมันจะทำให้ไฟมันวิ่งดีนะครับผมครับเดี๋ยวเราก็จะมา สาธิตกันเลยนะครับก็จะเป็นรถ2คันอยู่ด้านหลังผมนี้เลยนะครับส่วนคันนี้ผมจะสมมุติว่าเป็นคันที่ แบตหมด ส่วนคันนี้ก็จะเป็นคันที่มีไฟนะครับผมก็จะเริ่ม มาที่ตัวรถเลยครับเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวแบตเตอรี่รถ ตัวแบตเตอรี่รถยนต์นะครับก็จะมีสัญลักษณ์บอกเหมือนกันนะครับที่ฝาครอบแบตเตอรี่ตัวสีแดงนี้ก็บ่งบอกถึงเป็นขั้วบวกก็จะมีเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายบวกนะครับอยู่ ครอบอยู่ส่วนตัวนี้ที่เปื่อยๆนะครับก็จะเป็นขั้วลบนะครับผม เราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับสายสีแดงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับเราก็จะนำสายสีแดงนะครับผมคีบกับขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็จะมาคีบกับขั้วบวกของแบตเตอรี่คันที่ไม่มีไฟนะครับผม อย่างนี้นะครับส่วนสายสีดำนะครับผมเป็นสายขั้วลบนะครับเราก็จะมาคีบตรงขั้วลบของแบตเตอรี่คันที่มีไฟนะครับ ส่วนขั้วลบฝั่งคันที่ไม่มีไฟนะครับอันนี้ผมมีเทคนิคทางช่างนะครับผมอันนี้ผมจะแนะนำให้คีบลงที่ตัวถังรถเลยนะครับ ส่วนผมจะคีบเข้ากับตัวท่อ ID เลยนะครับตัวนี้ จะเป็นกาวอย่างดีเลยนะครับผมขั้นตอนที่3นะครับก็จะมาสตาร์ทรถคันที่มีไฟนะครับอันดับแรกก็เหยียบเบรกนะครับผม แล้วก็มาสตาร์ทเลยครับ โอเคครับผมก็มีเสริมก่อนสตาร์ทรถนะครับพยายามเช็คเกียร์ให้อยู่เกียร์ P แล้วก็พยายามดึงเบรกมือรถไว้ทุกครั้งนะครับในการสตาร์ทนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาสตาร์ทรถคันที่ แบตหมดนะครับผม สำหรับตอนนี้คือรถสตาร์ทติดแล้วเราก็จะมา แนะนำวิธีการถอดคืนนะครับผมสำหรับการถอดขั้วแบตเตอรี่คืนก็คือถอดย้อนขั้นตอนนะครับก็จะเริ่มจาก1นะครับคือถอดจากขั้วลบจากคันที่ไม่มีไฟ แล้วก็2นะครับ3ขั้วบวกนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยครับในการถอดสายพ่วงนะครับครับผมสำหรับขั้นตอนการพ่วงแบตเตอรี่ก็ สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านที่ยังไม่ทราบขั้นตอนการพ่วงแบตเตอรี่นะครับผม คลิปถัดไปนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ